Tears don't matter, we just walking through a memory. Do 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 do, maybe.
Mumgame-Shop บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้อง Mumgame-Shop
สวัสดีชาว Free Fire ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ก่อนอื่นก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์กด Subscribe กันด้วย โอเค วันนี้ก็มาอยู่กับพี่ดักอีกแล้วนะครับ จะมาทำการสอนตั้งค่านะครับผมของ Samsung นะครับ ตัวเก่ากับตัวใหม่ที่พี่ใช้และก็ Oppo นะครับที่เคยใช้เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็น 3 รุ่นนะครับเอ้ย 2 รุ่น 3 สไตล์นั่นเองเนาะ ก็ตอนแรกมาดูของตั้งค่าของ Samsung ตัวใหม่ก่อนนะครับ ตัวที่พี่ใช้นะครับ แอปที่ใช้อัดหน้าจอก็ชัดเหมือนเท่ากับ iPhone เลยนะครับ ตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นั่นเองเนาะ เอาไว้ทำไฮไลท์ตัดต่อนะครับ ก็มองรอบๆว่าทำไมถึงปรับแค่นี้เนาะ ก็แปลว่าโทรศัพท์มันใหม่อยู่เนาะครับ ขนาดนี้ก็ลื่นจนแบบว่าควบคุมแทบจะไม่อยู่นะครับทำไม แล้วก็กล้อง Red Dot นะครับทำไมถึงปรับ 85 นะครับ เพราะว่าเวลาตอนไม่มี scope เวลายิงไล่นะครับ ประมาณนี้กำลังแจ๋วเลย scope 2ที่ปรับเป็น100ให้มันไวหน่อยนะครับ มันก็ได้ยิงตามตูดเขาทัน เข้าใจปะครับ ประมาณนี้แหละเนาะ อ่ะ scope 4 scope 4ก็คือมันเป็น scope ใหญ่เนาะ ไวไปมันก็ไม่ดีเนาะ ก็ประมาณนี้แหละกำลังดีเลยครับ ก็เล่นอยู่เรื่อยนะครับ เอาว่าหาจังหวะทำไฮไลท์นะครับ ก็มาเล่นของ Samsung นี่เองเนาะ ก็มาดูอันต่อไปดีกว่า ก็คือ Oppo ตัวเก่ากับ Samsung ตัวเก่า ส่วน Oppo เนี่ยจะซื้อมาที่หลังของ Samsung นะครับ นี่คือ Samsung ที่ซื้อมานานแล้วนะครับผม ใช้มา 3 ปีแล้วนะ น่าจะ 3 ปีนะ ดูสภาพแต่ละเครื่องนี่ยำพอแรงครับ ตกดู ตรงมุมก็แตกนะ <laughs> ดูครับ ดูสภาพ ดูปุ่มปิดเปิดเครื่องหายหมดแล้วนะครับ ก็รันทดอยู่นะ โอ้ดูกล้องยังแตกหายหมดนะครับ ตอนนี้ตกบ่อยเลยเกิน <laughs> เกือบร่วง ก็ถือว่าขนาดซื้อมานานแล้วนะครับ แต่ว่ามันทำไมมันยังถึกยังทนอยู่ก็ไม่รู้นะมันทำมาดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่ส่วนตั้งค่าเนาะ ก็มีขึ้นให้ดูอยู่นะครับ ก่อนตอนแรกนะครับ ก็เผื่อทุกคนไม่เชื่อไง ก็เลยมาเล่นให้ดูว่าพี่แม่งโม้หรือเปล่านะครับโอเค ไหนๆก็มีโทรศัพท์เยอะก็เลยอัดแม่งจอเลย ก็ส่วนใหญ่ก็ซัมซุงที่พี่ชอบเพราะว่ามันใช้ไปนานๆรู้สึกแบบว่ามันไม่ค่อยมีปัญหานะ หรือเปล่านะ เพราะพี่ใช้ J7 ตัวเนี้ย J7 เลยนะน้อง ต้องย้ำนะครับ J7 ตัวนี้เลยนะ นานมากนะครับ J7 ไม่ใช่ตัวท็อปนะ ตัวที่ออกมาแรกๆอะครับ ไม่คิดเอาว่า 2016อะนั่นแหละ โอ้โห เป็นไง มันก็ยังยิงหัวได้อยู่ครับ ที่พี่ยิงไม่ค่อยถนัดหรือหน่อยก็เพราะว่าปุ่มเนาะ ปุ่มมันไม่ค่อยดีนะครับ ปุ่มมันไม่ได้ปรับเนาะ มันไม่ได้เหมือนของ iPhone นะ พี่ปรับไปแล้วนั้นถนัดมือเนาะ ก็ดูดิ ปุ่มก็พอยิงได้นะครับ ดูไม่มีความหน่วงเลยนะ ทุกคนก็มันไม่ค่อยมีหน่วงเท่าไหร่เลย เอ้ย เนี่ยดูดิ ดูจังหวะยิง โอเคก็มีหน่วงนิดหน่อยนะ แต่ว่ามันไม่ถึงกับหน่วงมากดูดิครับ ภาพก็โอเคนะครับ ดูหันดูยังลื่นอยู่เลยนะทุกคนแบบทำจริงอ่ะ ถ้าแบบว่าเล่นโทรศัพท์กากๆประมาณรุ่น3รุ่น J7 ประมาณ 3 ปีที่แล้วอ่ะ มันต้องกระตุกนะ แต่นี้ไม่กระตุกเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูอันต่อไปบ้างดีกว่านะ ครับ ก็ Samsung ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมาไม่กี่เดือนนะครับผม ก็โอเคดีมากเลยนะ คุณภาพภาพไม่ ผมว่าก็น่าจะสีชัดกว่า iPhone ด้วยซ้ำนะ ส่วนโปรแกรมอัดหน้าจอก็เหมือน iPhone เลย เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ว่าเราจะเลือกเสียงที่อยู่ในเกมอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าเสียงเราที่อยู่ในเกมก็ได้นะครับ เลือกได้เหมือน iPhone เป๊ะๆ แต่ก็จะออกจะแนวเออๆหน่อยเพราะว่าหน้าจอมันยาวกว่า iPhone เนาะ ก็ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ปุ่มเปิ่มก็เพิ่งปรับนะครับ ก็จะดูดิ ยังเอ๋ออยู่เลยนะ <laughs> การเดินการอะไรก็ smooth นะ แต่ผมว่าภาพชัดกว่า iPhone นะดูดิ สีมันสดกว่านะครับ แต่ว่าหยุดแต่ต่อยังไงผมก็ต้องเอาไปตัดต่อใน iPhone อยู่ดี <laughs> ต้องส่งไฟล์เข้า iPhone อยู่ดีเนาะ แต่พวกเรื่องหน้าจอยาวเรามีวิธีแก้เนาะไปปรับใน KineMaster ได้นะครับทุกคน ก็จบสำหรับคลิปสอนแบบสั้นๆ ย่อๆนะครับผมใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผม โอเค อยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมบอกกันล่ะ บ๊ายบายทุกคน จุ๊บๆ